แม่ฮันโซฮีนักแสดงสาวดังเกาหลีใต้ถูกจับข้อหาเปิดบ่อนพนันผิดกฎหมาย สิบสอง แห่ง วันที่ สอง กันยายนสื่อต่างประเทศรายงานว่าแม่ของนักแสดงหญิงชื่อดังสัญชาติเกาหลีใต้ฮันโซฮีถูกจับในข้อหาเปิดบ่อนพนันผิดกฎหมาย แม่ของเธอชื่อว่าชินอายุ ห้าสิบ ปีถูกควบคุมตัวเมื่อวันที่ สอง กันยายนซึ่งถูกกล่าวหาว่าเปิดสถานประกอบการพนันผิดกฎหมาย สิบสอง แห่งในเมืองต่างๆ เช่น อุนซานและวอนจูตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นางชินถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ใช้ proxy เพื่อเป็นตัวกลางในการดำเนินการ โดยให้ลูกค้าเข้าไปที่เว็บไซต์การพนันที่เธอดำเนินการอยู่ เพื่อเล่นเกมเช่น บาคาร่าเมื่อตรวจสอบประวัติย้อนหลังก่อนหน้านี้ นางชินมีประวัติเคยถูกฟ้องร้องในข้อหาฉ้อโกงมาแล้ว โดยนางชินมีประวัติถูกฟ้องร้องในข้อหาฉ้อโกง และเคยถูกปรับจากความผิดในลักษณะเดียวกันมาก่อน โดยคดีนี้ได้รับความสนใจมากเพราะก่อนหน้านี้ฮันโซฮีเคยออกแถลงการต่อสาธารณะว่าแยกตัวจากแม่หลังข้อขัดแย้งเรื่องหนี้สินในอดีตถูกเปิดเผย ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ต้นสังกัดของฮันโซฮีได้ออกแถลงการยอมรับว่านางชินมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฉ้อโกงหลายคดี รวมถึงการปลอมแปลงเอกสารและชี้แจงว่าฮันโซฮีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำของแม่ของเธอ ตามที่ศาลตัดสิน นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบ มีการกล่าวหาเรื่องหนี้สินของแม่ของเธอ และฮันโซฮีก็ได้ออกมาขอโทษต่อสาธารณะ ในแถลงการที่โพสต์บนบล็อกของเธอตอนนั้น เธออธิบายว่าได้รับการเลี้ยงดูจากคุณย่าแม่หย่าร้างกับพ่อตอนเธออายุได้ห้าขวบ อีกทั้งเธอเคยกล่าวว่าไม่ได้ติดต่อกับแม่บ่อยนัก เธอกล่าวเพิ่มเติมว่า หลังจากเปิดตัวฉันทราบจากเจ้าหนี้ว่าแม่ของฉันได้ใช้เงิน ชื่อและอาชีพของฉันเป็นโล่กำบังและเธอไม่สามารถชำระหนี้เหล่านี้ได้ ฮันโซฮีแสดงความเสียใจโดยกล่าวว่า ฉันขอโทษอย่างสุดซึ้ง เพราะเหมือนว่าการตัดสินใจที่ไม่เป็นผู้ใหญ่ และไร้เดียงสาของฉันทำให้การชดใช้หนี้แทนนั้นกลับทำให้เหยื่อเพิ่มมากขึ้น